โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเหรอ เฮ้ยเฮ้ยแม่งชักมีด เข้ามาก็มาดิก็มาดิ โอ้ย นี่ นี่สัตว์ ฟันแม่งเลยฟันแม่งเลยนี่ นี่ come on come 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 inside นี่ อี ไอตู อะไรเรา อะไรเรา
Don't hit me, I might cry.
มาดูอะไรเรา มาดูอะไร เอาจะเอาเหรอจะ นี่ กรีด ไอ้ บ้านกูออก กูบอยกู ออกไอ้ออก ยังอีก โคตรดีเลย นี่เหี้ย เอาไอ้อ้วน โอ้ไม่ดูทางเลยวะ เพลงโคตรดังเลยว่ะเหี้ย เพลงอย่างดังอะ มีให้เพียงเท่านี้ นี่กรีด ควย สั่วโอ๊ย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 มาดิมาดิ มาดิมาดิ ทีสู้ไม่ได้นี่ มาดิมาดิ จ้วงจ้วงจ้วง ลุง ลุงลุงลุง เอาวิ่งวิ่งลุงวิ่ง แย่อะไรเนี่ย มาอ่อยมันหน้าบ้านกูอย่ามาอ่อยหน้าบ้านกูออกไป ออกไป จ้วงจ้วง มาดูอะไร ใครให้มาดูใครให้มาดูออก นี่โอ๊ย โอ้ จะตาย ไอ้อะไรของมึงอะ อะไรของมึง นี่จับมาดูทำไม พูดมากพูดมากพูดมาก นี่อะไรเนี่ย แล้วหมอไปไหนหมดวะเนี่ย หมอไปไหน หมอไปไหนตอบตอบ ตอบตอบตอบ คุยคุย คุยมึงมาจากไหน ไม่ไหวละกูไม่ไหวละ ไม่ไหวละไม่ไหวละ นี่โจไปดอกนะอ้าวไปไหนแล้ว อ้าว อีห่าหายไปไหนแล้ว มึงหายไปไหน ดิฟเป็นหนึ่งดอกดิฟดิฟ ดิฟไปดิฟไป เฮ้ยมันไปไหนวะ อะไรน่ะโอ้โห มาจับมือกันหน้าบ้านกู นี่นี่ โอ้ย ไม่สู้ไม่สู้ ขอโทษครับ เฮีย กูน่ากลัวมึงเป็นเฮียอะไรตามกูอีกอะตามมาอีกเหรอฮะตามมา กูไอ้นี่อี จับมือหน้าบ้านกู